<laughs> หมาน้อย ดีดกับกับ เออ
หมูน้อยจั่งซี้แหละ ไปมักรถ มักรถ เลาไปนำทาง
เพิ่นได้ขึ้นรถหั้นบ่แม่
อืม
เว้าไปนำทาง เว้าอ้อมอ้อมเพิ่น
อันนั้นอันนี้รถอิหยังน่ะรถ
กำลังหัดเว้าบ่
เออ
เออ
รถเยอะอิหยังล่ะเพิ่นว่า
อ้าว เว้าเป็นไวอยู่ตั่วล่ะเนาะ
อืม
ขวบ นั่น เห็นมือน้าก๊อบบ่ นั่น อิหยังว้า คือมีห้านิ้วคืออีหล่าว้า <laughs>
จึง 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 ตึง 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 ตึง
เต้นแล้วมีการส่องเบิ่งหน้าน้าเพิ่นพร้อม เขาสิร้ายกูบ่ว้า สิว่า <laughs>
คนอิหยัง กักแท้แท้
ยาย เอายาย ยาย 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 เออ เออ ยาย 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 ว่ะ <laughs>
คักบ่ลูก อีหล่าคักหลาย อีหล่าคักหลาย เอ้านั่งบ่ลูกบัดนี้ โอ้ ฮะ ไปไสลูก หึ สิไปนั่งนำน้ากอบพู้น พู้นน่ะ พู้นน่ะ เล่นแว่นตาแล้วบัดนี้ แอะ
นั่น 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 ทำลาย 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 ตัง
ได้แล้วบัด เอ้า ดึกอิ่มแล้ว